แล้วตรงนี้ครับตีที่7นะเดี๋ยวกลับมาต่อนะครับกลับมาต่อเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไรหลุดนะครับ มันค้างอ่ะ มาครับกลับเข้าสู่เกมครับผมอัปเดตนิดนึงครับที่ เหลืออยู่2คนเหลือทางด้านของจอมซ่ากับอันซ่าครับ